วิ ไปครับหมอไปครับไปไม่เป็นไรไปครับ ไป สู้ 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 โอเค พี่ครับประจำตำแหน่งครับ เย็นนี้อาจจะมีฝนพรำพรำให้ท่านแน่นอน ไปครับ หมอหลุยอีกนิดเดียว สู้ สู้
พี่เล็ก ไม่ต้องเลยเนี่ยเราเป็นลูกคนอื่นเขาพ่อ
ต่อจากทีมนี้เป็นทีมอะไรนะครับคอสอง นั่นทีมอะไรครับ ทีมนี้นะโอเค โอเคครับตรงมาหมอ มาจุดหมุนเลยครับมาเลยครับ แอล ซี เตรียมตัวนะครับทีม แอล ซี แอล ซี เตรียมตัวนะครับ เป็นไงหมอสุดยอดโอเคจอด จอดไปครับ